อ่ะสวัสดีครับพบกับไลฟ์วันศุกร์นะครับวันนี้มาแทนพี่แชมป์นะพี่แชมป์ ป่วยนะครับ กลับจากญี่ปุ่นป่วยเลยนะเขาบอกว่าเขาป่วยตั้งแต่วันแรกจนวันกลับอะ่ะแล้วก็ ขึ้นเครื่องมาแพ้อาหารบนเครื่องอีกนะครับ ชีวิตน่าสงสารจริงอ่ะเดี๋ยวผมมาแทนวันนี้พี่แชมป์นะแล้วก็ วันนี้วันครูนะครับก็ขอให้คุณครูแข็งแรงแล้วกันนะครับสุขภาพแข็งแรงดีๆแล้วก็ไปสอนเด็กนะครับ อ่ะวันนี้เรามาดูราคารถแล้วก็รายละเอียดรถดีกว่านะครับสำหรับวันศุกร์นะอัปเดต Stock กันหน่อยอ่ะมาคันแรกเลยครับคันนี้คือ Porsche เก้าแปดเจ็ดจุดสอง นะครับ คันนี้เป็น พี ดี เค แล้วเรียบร้อยคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ รถปี สองพันสิบเอ็ด นะ บอกเลยว่าเฟี้ยวนะไมล์น้อยมากนะครับไมล์น้อยๆเลยไมล์ เจ็ดหมื่น กว่ากิโลเท่านั้น ล้อเนี่ยขอบ สิบเก้า สวยไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แล้วเรียบร้อยนะครับที่สำคัญย้ำอีกรอบนึงคันนี้เป็นจุดสองนะครับจุดสองจะเป็นเกียร์ พี ดี เค นะภายในแดงนะครับภายในแดงแล้วเรียบร้อยนะครับ อ่าบอกเลยว่าคันนี้เฟี้ยวจัดไฟแนนซ์เนี่ย ใช้เงินดาวน์นิดหน่อยนะครับใช้เงินดาวน์นิดหน่อยคันนี้ราคาเราเคยตั้งแปดเก้าเก้านะครับตอนนี้เราตั้งไปเลยหนึ่งเจ็ดเก้าลดไปแสนหนึ่งนะครับจัดไฟแนนซ์ประมาณหนึ่ง จัดจัดไฟแนนซ์ได้ประมาณล้านห้านะจัดไฟแนนซ์ได้ประมาณล้านห้านะครับใช้เงินดาวน์สองแสนรวมนู่นรวมนี่ก็ประมาณ สามแสนออกรถได้เลยนะครับเฟี้ยวนะราคาเท่ากับแคมรี่ป้ายแดงเท่านั้นนะบอกเลยว่าเป็นหนึ่งรุ่นที่น่าใช้นะสำหรับ Cayman เก้าแปดเจ็ดจุดสอง นะครับคันนี้เป็น Cayman ธรรมดานะไม่ใช่ Cayman S นะครับเจ้าของมาปิดเฉยๆนะครับเจ้าของเก่ามาปิดเฉยๆนะ อ่ะ ใครหาอยู่บอกเลยว่าตำได้นะครับรถขับโอเคเลยช่วงล่างเราเก็บแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้ไฟนงไฟหน้าขัดแล้วภายภายในเราทำความสะอาดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับพร้อมขับหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ อ่ะมาคันต่อไปคันนี้ติดจองอยู่นะ อี สามสองศูนย์ สีน้ำเงินคันนี้ติดจองอยู่นะครับติดจองอยู่นะอ่ะไปคันต่อไปอ่ะมาดูคันต่อไป เอ หนึ่งแปดศูนย์ นะครับ เอ หนึ่งแปดศูนย์ นะแต่แต่งเป็น เอ สี่สิบห้า นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมตัวผมเองผมชอบมากนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ ก็เฟี้ยวแต่พื้นฐานนะคันนี้คือ เอ หนึ่งแปดศูนย์ นะครับท่อเนี่ยคันนี้พิเศษคือได้ท่อลำโพงนะครับได้ท่อลำโพงนะงงดิว่าลำโพงคืออะไรมันต่อผ่านแอปแล้วเปลี่ยนเสียงท่อได้นะครับอยากได้ท่อดังแบบไหนจัดได้เลยนะ ตัวรถเนี่ยปีสิบสี่แล้วล้อเนี่ยเป็นล้อ เอ เอ็ม จี ทำสไตล์แบบ center cab นะเฟี้ยวอยู่ เฟี้ยวอยู่ไมล์แสนหนึ่งนะครับไมล์แสนหนึ่ง เบาะผมให้ดูเบาะคันนี้เบาะคันนี้ รุ่น A Class เนี่ยเบาะเขาเป็นเอกลักษณ์มากนะเบาะเขาเหมือนอารมณ์เหมือน bucket seat เลยนะครับจะไม่มีหัวหมอนนะเป็นเต็มทั้งหลังนะครับอารมณ์เหมือนรถสปอร์ตรถซิ่งกันเลยทีเดียวแล้วคันนี้ช่วงล่างถุงลมดูดิเตี้ยแอดนะครับเตี้ยแอดนะล้อเห็นว่าสไตล์ center cab นะครับเฟี้ยวอยู่นะคันนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถปี สองพันสิบสี่ ไมล์แสนนิดๆนะครับถือว่าเฟี้ยวเลยแดงเล็กไปแล้วต่อไปเราเจอแดงใหญ่ดีกว่าอันนี้คือ ซี สี่สิบสาม เอ เอ็ม จี นะครับคันนี้คือ สี่สิบสาม แท้นะ สี่สิบสาม แท้ๆนะครับไม่ใช่รถ เอาตัวธรรมดามาทำนะครับสำหรับ ซี สิบสาม นะ คันนี้เนี่ยอาจได้ล้อเป็น เอช อาร์ อี นะครับเฟี้ยวเบรก เอ เอ็ม จี Caliper แน่น ๆ เลย มาพร้อมกับพวกสเกิร์ตคาร์บอนแล้วเรียบร้อยหลังคาสลูปก็มีแล้ว นะครับ รถซิ่งมีซันรูฟแล้วเรียบร้อยนะครับ อ่ะ ducktail คาร์บอนนะ แล้วก็ diffuser คาร์บอน diffuser แม่งโคตรสวยคันนี้นะครับ diffuser คันนี้ยังอย่างสวยนะ อย่างตึงนะครับ อย่างตึงนะ diffuser คันนี้นะ เป็นไงเท่อะ เท่เท่อยู่แล้วนะครับ อ่ะ คันนี้เนี่ยฟิล์มมีการเสื่อมสภาพแล้วเดี๋ยวติดให้ใหม่นะครับ เดี๋ยวติดให้ใหม่นะครับ ฟิล์มรถนะไอฟิล์มกระจกนะครับ เดี๋ยวติดให้ใหม่ อ่ะ คันนี้เป็น วี แปด Bi-Turbo ด้วยเนี่ยโคตรแรงนะครับพวงมาลัยเปลี่ยนเป็นตัว minor แล้วตัวนี้เป็นตัวก่อน minor นะครับ รถเดิมสีขาวอ่ะดูจากซอกประตูได้ รถเดิมสีขาวนะครับ รถเดิมสีขาวนะ อ่ะเป็นหนึ่งหนึ่งรุ่นที่ผมมองว่าเด็กวัยรุ่นบ้านมีตังค์นะครับ มันแรงแต่เกิดเลยไม่ต้องทำอะไรแต่งหล่อๆขับได้เลยนะครับ ราคาอยู่หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นหนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทนะถือว่าเฟี้ยวอีกหนึ่งรุ่น คันนี้ต่อไปดีกว่า สองประตูจะไม่ตอบโจทย์ A Class ห้าประตูอาจจะดูซิ่งไป เรามาดู A Class ที่ใหม่ขึ้นนะครับ คันนี้เป็น เอ สองร้อย นะครับ เป็นตัว Progressive นะครับ อ่ะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่ผมมองเลยว่าสวยนะครับ รูปทรงรูปร่างได้ ล้ออารมณ์เหมือน เอ เอ็ม จี นะ ล้อมันคืออารมณ์ เอ เอ็ม จี แต่มันไม่ใช่ เอ เอ็ม จี นะครับ มันคือ Progressive นะครับ Progressive นะ ตัวรถเนี่ยเป็นตัวปีรถปี สองพันสิบแปด นะครับ นี่สวยข้างใน ambient อย่างสวยนะครับ คันนี้ข้างหน้าภายนงภายในสะอาดหมดนะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ แอล อี ดี Intelligent Intelligent Light System แล้วนะครับ อ่าเฟี้ยวเฟี้ยวคันนี้ราคาอยู่เท่าไหร่แปดแสนแปดหมื่นบาท แปดแสนแปดหมื่นบาทแปดแสนแปดหมื่นบาทนะครับ มองหน้าทำไม มองหน้าทำไม ฮะ มีปัญหาอะไร ดูคอมเมนต์ด้วยนะ ไม่ได้เอาโทรศัพท์ออกมานะครับ อ่าปลายท่อคันนี้เป็น เอ เอ็ม จี แล้วนะครับ เป็น เอ เอ็ม จี แล้วนะ เป็นซีดานนะครับ ผมมองว่าเป็นหนึ่งรุ่นที่น่าใช้นะ ตัวผมเองอย่างชอบเลยนะครับ อย่างชอบ อ่ะคันนี้บอกเลยว่าใครหาอยู่หวดได้เลยนะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม จัดได้เต็มนะครับ จัดได้เต็ม ถ้าเครดิตดีๆนะ วงเล็บเครดิตดีๆ สวยๆ จัดได้เต็มเลย ขับหล่อๆเลย ใช้เงินดาวน์แค่พวกค่าประกันค่าจัดค่าโอนแค่นั้นเอง เงินเงินตัวดาวน์รถไม่ต้องใช้นะครับ บอกเลยว่าเฟี้ยวนะ อ่ะคันต่อไป คันนี้คือ Mercedes-Benz ซี สามห้าศูนย์ อี นะครับ แต่แต่งเป็น ซี หกสิบสาม นะครับ อ่า มีล้อแล้วเรียบร้อยล้อ เอ เอ็ม จี นะครับ เบรก เอ เอ็ม จี นะครับ ปลายท่อมีแล้วเรียบร้อยก็คือแต่งครบ ducktail มีแล้วนะครับ หลังคาก็ซันรูฟแล้วเรียบร้อย อ่ามี ambient light มีอะไรครบหมด อ่ะไปดูข้างหน้า ข้างหน้าก็อย่างโหดเลย อันนี้คันอันหน้าอย่างโหดเลยนะครับ มีลิ้นมีอะไรหมดครบๆนะครับ ครบๆนะ ราคาดีด้วยคันนี้นะ ซื้อไปไม่ต้องแต่งขับหล่อๆได้เลย ขับหล่อๆได้เลยนะครับ ขับหล่อๆได้เลยนะ ใครหาอยู่หวดได้นะครับสำหรับเจ้า ซี สาม ห้า ศูนย์ อี นะครับ ซี สาม ห้า ศูนย์ อี นะ หล่อจริง ยังผมยังอยากได้เลย แต่ผมไม่มีปัญญานะครับ ช่วงนี้ ช่วงนี้ยอดไม่ค่อยมีเลยอะใครเข้ามากดแชร์ให้หน่อยนะ กดแชร์ให้หน่อย กดแชร์ กดหัวใจ กดอะไรก็ได้กดกันให้หน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะครับ ช่วงนี้นะเหงาๆหน่อยนะครับ อ่ามาคันต่อไป เอฟ ที โอ นะครับ Mitsubishi เอฟ ที โอ นะคันนี้เป็นสีแดงเดิมเป็นตัว จี พี เอ็กซ์ นะครับ เป็นตัวเฉลิมฉลองที่เขาได้รางวัล Best Design of the Year นะครับ ก็เฟี้ยวอยู่ คันนี้นะก็เราพูดกันบ่อยแล้วอยู่ในหนังเรื่อง Thunderbolt นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกัน หกเก้าเก้า ไป หกเก้าเก้า อาร์ เอส แอล เค อาร์ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะครับ เป็นเครื่องฝาร่องแล้วเรียบร้อยนะครับ เรื่องเครื่องฝาร่องแล้วเรียบร้อยนะครับ หกเก้าเก้า หกเก้าเก้า เหมือนกันนะครับ ต่อไป บี เอ็ม ดับเบิลยู แซด สาม นะครับ เป็นหนึ่งรุ่นที่น่าใช้นะครับอันนี้เป็นตัวโป่งใหญ่ แต่เป็นเครื่อง สองพัน นะครับ มาพร้อมหลังคาเปิดประทุนนะ เครื่องเครื่องดีช่วงล่างดีนะครับ ราคาอยู่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เฟี้ยวอยู่รุ่นนี้นะ สีน้ำเงินตรงตามยุคของมันเลยนะครับ เป็นรุ่นน่าเก็บนะ แซด สาม เนี่ยมันเข้าเป็น อยู่ในเครือข่ายของคลาสสิกแล้วนะครับ เครือข่ายของคลาสสิกแล้วนะ เป็นรถที่มีเสน่ห์นะครับ ก็อย่างหนังที่เอามาขับบ่อยๆก็เจมส์บอนด์นะครับ อ่ะต่อไป เอส สองพัน นะครับ เอส สองพัน นะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่บอกเลยว่า rare item สุดๆนะครับ ตอนนี้ด้วยภาษีรถนำเข้ายังไม่สามารถนำเข้ารถ เอส สองพัน ได้นะครับ ภาษีรถเก่า สามสิบ ปีนะครับ ไม่สามารถนำเข้า เอส สองพัน ได้นะครับ แล้วเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คือเฟี้ยวนะครับ เครื่องเป็นเครื่องในต่อซีซีณเวลานั้นถือว่าแรงที่สุดในโลกนะครับ ณเวลานั้นนะครับ อ่าหลังคาเปิดประทุนไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับ รถ restore มาใหม่ทั้งคันนะ รถส่วนตัวพี่แชมป์ พี่แชมป์บอกไม่อยากขายเลยแต่ขายเอามาสร้างโชว์รูมใหม่นะครับ ราคาจากเท่าไหร่ เจ็ดเก้าเก้า เหลือหกล้านเก้า เหลือหกล้านเก้า โคตรถูก โคตรดี โคตรอันตรายนะครับ อ่ะ restore ของพี่แชมป์ยังขาย restore ของคุณกำไรก็ขายเหมือนกันนะครับ คันนี้คือ บี อ่า มินิ โรเวอร์นะครับ โรเวอร์มินินะครับ คันนี้ restore เหมือนกันนะครับ เขา restore แข่งกันนะครับสองคนนี้นะ คันนี้สีทำใหม่เครื่องยนต์อะไรเบิกใหม่เหมือนกันหมด ภายนงภายในทำใหม่ ภายในทำที่วิชาการช่างนะ เราไม่ได้ทำร้านธรรมดาธรรมดานะครับ เราทำที่วิชาการช่างมาดูภายในคันนี้ภายในเฟี้ยวทำยันพรมอ่ะบอกเลยคันนี้ทำยันพรมนะครับ ทุกอย่างทำที่วิชาญนะครับ อ่ะ หนึ่งรุ่นที่น่าใช้นะ ลูกค้าต่อราคามายังไม่จบเลยครับตอนนี้นะมีคนเริ่มสนใจแล้วนะครับนับวันนับวันยิ่งหายากและคันนี้ย้ำนะครับคันนี้เป็นรถแท้นะครับรถแท้นะไม่ใช่รถจดประกอบนะครับราคาอยู่ที่ สองล้านห้านะครับสองล้านห้าแสนบาทนะครับ อ่ะต่อไปคันนี้ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ สามสิบ นะครับเป็น สามสองศูนย์ ไอ นะครับเป็น สามสองศูนย์ ไอ นะคันนี้ก็มองว่าเป็นหนึ่งรุ่นนะ เอฟ สามสิบ เนี่ยเป็นรถที่ผมมองว่าอนาคตอ่ะ มันจะไม่มีคำว่าโบราณอยู่ในคันนี้เลยนะครับจะไม่มีคำว่าโบราณเลยนะสำหรับ เอฟ สามสิบ นะผมมองว่า รูปทรงภายในภายนอกมันสวยตลอดกาลจริงๆนะครับสำหรับ เอฟ สามสิบ นะ สำหรับ เอฟ สามสิบ ผมมองว่าซื้อได้นะครับซื้อได้นะ คันนี้ก็แต่งล้อพิน่าจัดทรงลงล้อจัดทรงลงล้อตามสไตล์แชมป์สามร้อยไปแล้วนะครับอ่ะคันนี้จัดได้เต็มเหมือนกันนะครับ จัดได้เต็มเหมือนกันนะครับเครดิตดีนะครับราคารถเนี่ยอยู่ห้าสี่ห้า ห้าสี่ห้า ห้าแสนสี่หมื่นห้าพันห้าร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับจัดไฟแนนซ์ให้ ห้าแสนห้าหมื่น นะครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มเครดิตดีนะครับย้ำว่าเครดิตดีนะฝากด้วยหนึ่งคันนะครับเฟี้ยว อ่ะ ต่อไปเป็นเอาผ่านนะครับ โตต้าเอาผ่านคันนี้เป็นตัวไม่ท็อปนะครับ ตัวไม่ท็อปเป็นเบาะยังไม่ใช่เบาะมิกกี้เมาส์นะครับแต่เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับอ่ะ ข้างนอกเนี่ยเหมือนตัวท็อปเลยนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์อะไรอย่างนี้มีครบหมดแล้วนะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่บอกว่าราคากำลังดีมากๆนะครับเพราะว่า ตอนนี้คนก็ไปเล่นตัวใหม่กันหมดแล้วนะครับตัวเก่าก็ราคาเริ่มถูกเริ่มจับต้องกันง่ายขึ้นนะครับสำหรับตัวสามสิบนะครับตัวสามสิบนะ อ่าราคาอยู่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทนะหนึ่งล้านจะหนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นบาทจัดได้จัดไฟแนนซ์ได้ประมาณล้านสี่นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ประมาณล้านสี่นะ ก็ซื้อเหอะคันนี้เฟี้ยวอ่าต่อไปเวลไฟนะครับคันนี้เป็นเวลไฟโฉมโฉมอะไรใครรู้บ้างใครรู้บ้างเป็นโฉมสองศูนย์นะครับ โฉมสองศูนย์นะสีเทาเดิมโรงงานตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายก่อนจะเปลี่ยนเป็นตัว สามสิบนะครับแล้วตัวนี้เป็น Japan Spec นะครับเป็น Japan Spec นะไม่เยอะหน่อยนะครับรถปีสิบสองไม่สองแสนสี่สำหรับ เอาผ่านเวลไฟก็โอเคแล้วไม่ได้เยอะไม่ได้ขี้เหร่อะไรมากนะครับก็วิ่งกันปกตินะครับ อ่ะ จัดไฟแนนซ์ได้อยู่ หกแสนสองหมื่น ราคาหกเก้าเก้าใช้เงินดาวน์หลักหมื่นเท่านั้นเองนะครับใช้เงินดาวน์หลักหมื่นเท่านั้นเครดิตดีอาจจะดันได้ถึง หกแสนห้าหมื่น นะครับเครดิตดีอาจจะดันได้ถึง หกแสนห้าหมื่น นะ อ่ะหกเก้าเก้าจัดไปคันต่อไปสำหรับใครบอกกลัวอ่ะไฮบริดมีแล้วเบนซินล้วนมีแล้วต่อไปมาเจอคาราเวลหน่อยคาราเวลคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะปีสองพันสิบแปดนะครับปีสองพันสิบแปดนะ ก็เฟี้ยวนะครับคืออารมณ์เนี่ยอารมณ์เหมือนพวกนักการเมืองหน่อยๆครับนักการเมืองชอบใช้มากคาราเวลผมรู้ดูว่ารถมันบึกบึน ดุดันนะครับเอ้ยคันนี้ปีสิบเจ็ดไม่ใช่สิบแปดนะปีสิบเจ็ดนะปีสิบเจ็ดจุดสิบเก้านะครับ ไมล์แสนเดียวเองถือว่าน้อยมากสำหรับรถตู้นะครับน้อยมากๆนะครับ อ่ะ น่าสนใจภายนงภายในมีครบทีวีมีครบฉากกั้นมีคุยเรื่องส่วนตัว หรือจะพากิ๊กเกิ๊กขึ้นมาบนรถคนขับรถไม่รู้เลยว่าเราคุยเรื่องอะไรนะครับ ไม่รู้เรื่องนะครับเบาะปรับไฟฟ้าอะไรหมดนี้มีครบหมดนะครับ มีทีวีมีฉากกั้นแล้วเรียบร้อยนะ อ่ะราคาอยู่ แปดแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับแปดแปดแปดนะครับ ดูไหมเครดิตดีๆเนี่ยจัดไฟแนนซ์เท่าไหร่จัดได้ เก้าแสนเลยนะ จัดได้ เก้าแสนนะครับ จัดได้เต็มนะครับ เครดิตดีจัดได้เต็มนะ ถูก แน่นอนคันนี้ถูกที่สุดในตลาดนะครับ ไมล์น้อยด้วย เมื่อวานผมเอาไปขับไปกินข้าวกันอยู่ เป็นไงขับสบายนั่งสบายนะครับ แต่คนจะบ่นอ้วกอะไรก็ไม่รู้ อ่ะ ต่อไปคันนี้คือ ดับเบิลยู สองหนึ่งศูนย์ นะครับ อี สามสองศูนย์ นะ อี สามสองศูนย์ นะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าได้เครื่องใหญ่นะครับ คุณได้รถเบนซ์เครื่องใหญ่นะ ได้รถเบนซ์เครื่องใหญ่ๆตัวโตไปเลยนะครับ อ่า เครื่อง วี หก นะ วี หก นะครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับ ไมล์ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน กว่ากิโลนะครับ อ่ะ ก็ตามสภาพนี้เลยนะ ไม่เก็บแล้วนะครับ แสนเก้าเก้านะครับ แสนเก้าเก้านะ จัดไฟแนนซ์ไม่ได้แล้วครับ ซื้อเงินสดอย่างเดียวนะครับผม อ่ะ คันต่อไป Mercedes-Benz ซี แอล เอส สองห้าศูนย์ ซี ดี ไอ นะครับ ซี ดี ไอ คืออะไร ซี ดี ไอ คือเครื่องยนต์ ดีเซลนะครับ จาก Mercedes-Benz นะครับ ตัวนี้ก็คือมีความถึกแข็งแรงเป็นหนึ่งรุ่นที่ผมโคตรชอบ พี่ผมเนี่ยชอบมากเลยนะ รุ่นพี่ผมชอบมากนะ คันนี้ service มาแล้วแสนกว่าบาทนะครับ service มาแล้วแสนกว่าบาทนะครับ อ่า ปีสิบเอ็ด ไมล์แสนเดียวนะครับ service มาแสนกว่านะครับ เป็นรถ collector นักสะสมรถโบราณนะครับ แล้วเขาไม่มีที่จอดเขาเลยมาฝากจอดขายที่นี่นะครับ อ่า เนี่ยดูดิ เชฟเชิฟมันผ่านมาไม่นาน อันนี้ผมมองว่ามันจะเอามาต่ำ เอฟ สามสิบ ได้เลยนะครับ ผมว่าทรงมันเฟี้ยวตลอดกาลนะครับ อ่า ราคาอยู่ เจ็ดเก้าเก้า เท่านั้น เจ็ดเก้าเก้า service มาแสนกว่า ถือว่าถูกมากเลยนะ ถือว่าถูกเลยนะครับ อ่ะ ต่อไปคันนี้เป็นมินิ คูเปอร์เป็น Clubman นะครับ หรือตู้กับข้าวนั่นเองนะครับ เป็นตู้กับข้าวนะ ตู้กับข้าวของเราปี สิบหก นะครับ ปี สิบหก ไมล์น้อยเหมือนกันนะ คันนี้นะ ไมล์ หกหมื่นหกพัน รถมือเดียวนะครับ รถมือเดียว รถศูนย์ บี เอ็ม ด้วยนะครับ รหัสตัวรถเนี่ยคือ เอฟ ห้าสิบสี่ นะครับ เอฟ ห้าสิบสี่ นะครับ อ่ะ ราคาเนี่ยอยู่ เจ็ดเก้าเก้า นะครับ แต่ว่าจ่ายไฟแนนซ์ได้ เจ็ดแสนห้าหมื่น เลย เจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับ เครดิตดีๆนะ ย้ำว่าที่เราพูดเนี่ยคือ max max สุดนะครับ คือเครดิตดีจ่ายได้แสนห้า ใช้เงินออกรถประมาณแสนนิดๆนะครับ รวมค่าประกันค่าจัดค่าโอนนะครับ โดยประมาณนะครับ เฟี้ยว เจ็ดแสนห้าหมื่น ซื้อได้นะครับ อ่ะ ต่อไปคันนี้ แปดเก้าเก้า นะครับ เอ็ม อาร์ เอส คันนี้สวยนะครับ ร่างทอง ห้าเก้าเก้า นะครับ ร่างทอง ห้าเก้าเก้า นะ ห้าเก้าเก้า ทำมาหมดแล้วเรียบร้อย เอาผ่าติดจองอยู่นะครับ อ่ะ ดูคันต่อไปดีกว่า อารมณ์แบบมาเฟียหน่อยนะครับ คันนี้เลย เอส สามร้อย แอล นะครับ เป็นตัวน้ำมันล้วนนะครับ คนชอบถามดีเซลเหรอ ดีเซลเหรอ น้ำมันล้วนนะครับ เอส สามร้อย แอล นะ เอส สามร้อย แอล เป็นรุ่นน่าสนใจนะครับ ที่บ้านเคยมีด้วย เนื้อพังไปแล้ว ตอนที่บ้านผมไม่มีคนขับเลยนะครับ ผมก็มีไม่มีปัญญาขับนะครับ รถปี สองพันเจ็ด นะครับ เป็นโฉม ดับเบิลยู สองสองหนึ่ง นะ สองสองหนึ่ง นะครับ ไม่ เจ็ดหมื่น กิโลนะครับ อ่ะ สวยนะ สรุปมีแล้ว มี night mode แล้วเรียบร้อย ล้อ เอ็ม จี เบรก เอ็ม จี แท้นะครับ ราคา สี่เก้าเก้า สี่เก้าเก้า ปี สองพันเจ็ด ไม่ เจ็ดหมื่น จัดไฟแนนซ์ได้ประมาณ สี่แสนสอง เครดิตดีๆอ่ะ จัดได้ สี่แสนสอง จัดจัดได้แค่ สาม ปีนะ จัดได้แค่ สาม ปีนะครับ พอรถปีเก่าแล้ว สาม ปีก็เยอะแล้วนะครับ อ่ะ ฝากไว้ด้วยคันนี้นะ ไปลองคงลองขับแล้ว แอร์เย็น ช่วงล่างดี ถุงลมไม่มีทรุดเลยนะครับ จอดตั้งแต่เมื่อคืนอ่ะ ยังไม่ห้อยเลย อ่ะ คันต่อไป คันนี้เป็นนิสสันจูกนะครับ นิสสันจูกนะ จูกคันนี้ราคาโคตรมหาพิมหาแพงเลยนะครับ บางคนงงว่าทำไมมันแพงนะครับ คันนี้เนี่ยมันเป็นจูกนอกนะ งงนี่จูกนอกคืออะไร จูกนอกคือจูกที่เป็นตัวพันเอ่อตัวเทอร์โบขับสี่เป็นไงจูกบ้านเราจะเป็นพันหกไม่ขับสี่ไม่มีโบนะครับ อันนี้พันหกเทอร์โบขับสี่นะครับ ก็สวยตามสไตล์มันนะครับ เมื่อก่อนผมอยากได้มากเลยนะ ก่อนผมแบบซื้อรถคันอื่นไปเรื่อยเปื่อยอะผมหาจูกอยู่แต่ผมอยากได้เทอร์โบขับสี่สเปคนี้เลยนะครับ และอยากเป็นแต่งเป็นจูกอาร์มันเท่ดี ใส่ blow off หน่อยวิ่งฟิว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 ราคาเดี๋ยวค่อยว่ากันจำไม่ได้เหมือนกันจำไม่ได้ ผมว่ามีเลขสี่อ่ะโตต้าวิวนะครับสามเก้าเก้าเครื่องพันสามร้อยซีซีนะน่าขับน่ารักขับไปไหนใครก็มองไม่มองให้ถีบหน้าเลยเป็นไงโหดละอ่ะก็หมดแล้วสำหรับวันนี้นะครับ หมดแล้วเรียบร้อยนะ สาขาสองเหรอ มีอะไรอะ ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ติดจองแล้วเรียบร้อยนะครับ มีอะไรอีกอะจำไม่ได้เหมือนกัน ซี โอเคแล้วเนี่ยถามถามเอาไปดูคลิปย้อนเก่าได้นะครับ อ่ะแล้วตอนนี้ที่ สามร้อยกะลาดนะครับ เรามีตรวจ warranty นะครับจาก inspection นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูสติกเกอร์ inspection กันหน่อย อ่ะคันนี้นะครับ warranty จาก inspection นะ ตรวจแล้วนะครับ อ่า inspection ตรวจเรื่องอะไรเรื่องโครงสร้างนะครับ ว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายไฟไหม้ด้วยนะ inspection ควบคุมถึงเรื่องไฟไหม้ด้วยนะครับ อ่าเพราะตอนนั้นที่เราเรื่องข่าวมินิไฟไหม้นะที่ทำให้เราเสียหายมหาศาลนะครับ นี่เรายอดเราตื้อๆมาหลายเดือนมากๆแล้วนะครับ คนทำคลิปไม่เห็นใจเราเลยนะครับ ไม่ได้ซื้อกับเรานะครับ แล้วก็มาโทษเราก็งงเหมือนกัน แล้วผลกระทบอยู่ที่ใครอยู่ที่เรานะครับ อ่าตรวจแล้วเรียบร้อยนะครับ ว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อหรือผิดกฎหมายอันนี้คือ ถ้าตรวจพบเจอยินดีซื้อคืนเต็มจำนวนที่ท่านซื้อไปค่าเสียเวลาค่าตกใจ สองแสน บาท อันนี้คือประกันของโชว์รูมเรื่องโครงสร้างนะครับ ส่วนเอเปชั่นมีใบ cer ออกให้นะครับ แล้วก็รับประกันเหมือนกัน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อหรือผิดกฎหมายและไฟไหม้ด้วยนะครับ และไฟไหม้ด้วยนะครับ อ่ะใครสนใจนะครับ ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 นะครับ หรือ ไลน์ Official Showroom ของเรา at sign สามศูนย์ underscore garagelife นะครับ แอดมินพร้อมตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโทรหามันได้ตลอดนะครับ ถ้ามันไม่หลับมันตอบแน่นอนนะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันสำหรับไลฟ์นี้นะ ก็อะไรผิดพลาดก็ขอโทษด้วยแล้วกันจำไม่ค่อยได้นะครับ อ่ะแล้วก็สนใจขายรถติดต่อได้ ขายรถติดต่อได้เลยนะครับ ติดต่อเราได้นะครับ ตลอด ตอนนี้รับสมัครลูกค้าจำนวนมากกับคนขายรถจำนวนมากนะครับ เข้ามาหาเราได้เลยนะครับ เราให้ราคาดี หรือถ้าให้ราคาไม่ได้มาฝากขายก็ได้นะครับเผื่อได้คุณได้ที่ตามความคุณต้องการนะครับ วันนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สามร้อย Garage ฟอร์เอเรามีรถสปอร์ตและซุปเปอร์คาร์ที่นี่เรามีรถให้คุณเลือกมากมายจนคุณต้องลายตา และเรารับประกันไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำไม่ตัดต่อและไม่ผิดกฎหมายและบอกเลยว่าเราการันตียินดีขึ้นเต็ม